สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า ที่ปัตตานีฝนตกแต่เมื่อคืนค่ะเพื่อนๆ จนณตอนนี้ค่ะยังไม่หยุดเลยค่ะ ท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้า มืดครึ้มไปหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เอาง่ายๆเลย จนณตอนนี้ค่ะ ฝนยังไม่หยุด สภาพอากาศแปรปรวนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ท้องฟ้าตอนนี้ค่ะ นี่ถ่ายอยู่ข้างด้านข้างค่ะ นกก็ไม่ค่อยจะออกหากิน เพราะว่าฝนตกหนักมีไม่กี่ตัวค่ะที่มาบินหากิน นี่ค่ะ รักษาสุขภาพไว้ด้วยนะคะ บ้านใครฝนตก บ้านใครอากาศหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ทางใต้ก็หน้าฝนเนาะเพื่อนๆเนาะ ดูค่ะ โอ้สภาพอากาศปัตตานีค่ะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ปัตตานี ตกหนักมากค่ะ ถ้าใครเห็นแม่น้ำเดี๋ยวจะซูมให้ดูเนาะแม่น้ำเพราะว่าน้ำขึ้นสูงมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือน้ำขึ้นสูงมากค่ะ จะมองเห็นผิวน้ำเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฝน นู่นค่ะ เห็นผิวน้ำเลย เพราะว่าน้ำขึ้นสูงค่ะ ต้องเฝ้าระวัง ปกติเราจะมองตรงนี้ไม่ค่อยเห็นผิวน้ำนะคะ ถ้าว่าไม่ใช่หน้าฝน ถ้าว่าแบบสภาพปกติอะค่ะ แต่นี่คือไม่ปกติค่ะ เพราะว่าฝนตก และน้ำขึ้นเฝ้าระวังน้ำขึ้นสูงมากค่ะ ปกติสูงกว่านี้นะคะเพื่อนๆนู่นค่ะนั่นคือแม่น้ำปัตตานีมันจะเชื่อมมาด้านหลังบ้านค่ะ นี่ค่ะแล้วนี่คือฝนกำลังตก เห็นไหมคะเม็ดฝน น้ำขึ้นสูงนี่ปกติสูงกว่านี้ เมื่อวานลดไปนิดนึง คืนก่อนนี้สูงมากค่ะ เปิดหลังบ้านไป แต่ว่าไม่ได้ถ่ายหรอกค่ะ เพราะน้ำมันสูงเกิน นี่ค่ะ มีนกออกมาตัวสองตัวเองค่ะ หากิน สัญชาตญาณของสัตว์เนาะ ขอโทษนะคะ มือสั่นนิดนึง ถ่ายอยู่ข้างบ้าน นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เช้าวันอาทิตย์นี้ ตกตั้งแต่ไม่ไม่ใช่เมื่อคืนหรอกค่ะ เอาง่ายๆเมื่อวาน เมื่อวานทั้งวันค่ะ หยุดไปแป๊บนึงก็ตกหนัก แป๊บนึงก็ตกหนัก หนักมากค่ะ อย่างว่าเลยนะฝนเขาบอกพายุต่อถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็จะดูวันที่ยี่สิบแปดจะยังไงต่อนะคะ สภาพอากาศรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขทุกๆคนนะคะ เช้าวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีนะคะ